สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม Peera Jeamthavorn นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง EP 2 ของ etoro กันนะครับ ซึ่ง EP 2 เนี่ยผมขอจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องCopy Trade นะครับ ผมอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการ เลือกคนที่จะมา Copy Trade มากมายนะฮะก็จะมีประมาณ 3-4 คน ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆ ถึงวิธีการที่ผมใช้เลือกในการ Copy Trade นะครับ ก็ผลตอบแทนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อย่างอื่นก่อนอื่นเลยนะครับ เวลาที่เราจะเลือกคนที่เราจะไป Copy Trade นะครับ แล้วก็ให้เราไปคลิกที่เมนู Copy People นะครับ ซึ่งใน Copy People เนี่ย ก็จะมีคนมาให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย อย่างเงี้ยครับผม สิ่งที่ผมสนใจนะครับในการ Copy นะฮะ ก็คือผมอะ ลงทุนในตลาดหุ้นที่เป็นของไทยนะฮะ แล้วก็มีปันผลหรือว่ามีกำไรจากตลาดหุ้น ผมต้องการความแน่นอนของรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะมีความเสี่ยงที่สูงอย่างเห็นไหมฮะ มันจะมีความเสี่ยง 5 ความเสี่ยง 6 นะครับผม ซึ่งความเสี่ยงที่สูงเนี่ยก็หมายถึงผลตอบแทนที่มีโอกาสที่จะสูงตามไปด้วย แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็ตามมาพร้อมกับความเสี่ยงที่มันก็จะตามมาด้วยนั่นเองนะครับ อย่างที่เราดูกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โห ได้ 67% ภายใน 12 เดือนนะครับ ก็ดูอีก ครับผม อย่างที่2นะครับ ที่เราจะดูก็คือเราดูเรื่องของจำนวนคนที่มา Copy เขานะครับ ซึ่งจำนวนคนที่มา Copy เยอะเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้การันตีทุกอย่างนะครับ แต่มันก็ ดูน่าสนใจที่เราจะเข้าไปดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าทำไมคนถึงจะ Copy เยอะนะฮะ งั้นเราลองมาดูกันเลยดีกว่าครับ คนนี้น่าจะเป็นคนมาเลเซียนะครับ นะครับ อย่างถ้าเราจะดูเนี่ย ผมอย่างแรกเลยก็จะดูเรื่องของสถิติครับ ว่า สถิติผลตอบแทนที่ผ่านมาในแต่ละปีแต่ละเดือนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่เราเห็นกันคนนี้ก็ดูไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าอย่างที่เรื่องของการผ่านวิกฤตมาเนี่ย ในช่วงของโควิดเนี่ย ตลาดหุ้นตกหนักทั่วโลกเนี่ย เขาก็ยังสามารถทำผลตอบแทนได้สูงมากๆเลย ก็คือ 11% ในช่วง เมษายนนะครับ แล้วก็มีนานี่แค่ 2.75 ที่ตลาดหุ้นไทยเริ่มตกเนี่ย ก็จะประมาณช่วงเดือนมีนาคมนะครับผม โดยหลังจากนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันว่า portfolio เขาถืออะไรบ้าง ซึ่ง portfolio เนี่ยเขาก็ถือหุ้นที่เป็นมีชื่อเสียง ส่วนมากนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยครับผมก็ ถือ PayPal มา 120 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว หรือถือตัว JDCH เนี่ยครับผม ซึ่งปกติเวลาผมดูเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ค่อยชอบที่จะ ไป Copy เขา Copy ตัวที่เขามีอยู่เลย เพราะว่าตัวที่เขามีอยู่เนี่ยเขาอาจจะถือมานานแล้ว แล้วก็อาจจะใกล้จะทำกำไรแล้ว หรือว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าเวลามันลงเนี่ยไอตัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ขาดทุนเขาอาจจะขาดทุนกำไร แต่เราอาจจะขาดทุนเยอะก็เป็นได้นะครับผมก็จะไม่ค่อยชอบที่จะ เลือกที่จะแต่มันจะมีให้เราเลือกครับ อย่างสมมุติว่าเวลาเรา Copy เนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ Copy Open Trade ก็คือตัวที่เขาเทรดอยู่แล้วเนี่ย เราจะ Copy ไหม หรือว่าเราจะรอให้ เขาซื้อตัวใหม่แล้วเราค่อย Copy อย่างเงี้ยก็ได้ครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ โดยเราก็จะดูครับว่าเขามี detail อะไรบ้าง เขามีนโยบายในการลงทุนอย่างไรเหมาะกับเราไหม เราสนใจที่จะ ลงทุนกับเขาหรือเปล่า เพราะว่าบางทีบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงจริตเรา เขาจะเก็งกำไรเป็นรายวัน แต่เราอยากลงทุนแบบนานๆ แล้วก็มีความมั่นคงสูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาดูคนที่ ผมก็นั่งหาครับ นั่งหา อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับ จนผมมาเจอกับคนที่ชื่อ คุณโอลิเวียนะครับ ผมก็จะให้ดูครับ อันนี้ก็มีเท่านี้แล้วเนี่ย นะครับ พอดูเป็นโอเค นี่ครับ อย่างเนี้ยครับผมเราก็จะมาลงมาดูเนี่ย low risk เนี่ย ผมก็จะสนใจพวก low risk score ไว้ก่อนเลย อย่างพวก low risk score เนี่ยเราก็มาดูได้ครับ พวกที่ความเสี่ยงต่ำๆเนี่ยเราก็มีความน่าสนใจกว่า ไอ้ที่ความเสี่ยงเนี่ยที่ผมสังเกตได้นะครับ พวก risk score มันก็คือความผันผวนของพอร์ตนะฮะ ยิ่งความผันผวนของพอร์ตมันสูงมากเนี่ย ไอ้ตัว risk score ก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะครับ ไม่มีเขียนแต่ของคุณโอลิเวียนะฮะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมจะ search ชื่อโอลิเวียก่อนเลย โอเค เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับโอลิเวีย เนี่ยครับ โดยผมดูเลยครับว่า ที่ผ่านมาเนี่ยเขา ผ่านอะไรมาบ้างนะฮะ performance ของเขาเนี่ย 5 ปีย้อนหลังเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเราเห็นแล้วว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราลงทุนกับคนเนี้ย โอกาสที่เราจะขาดทุนเนี่ยมันก็มีน้อยมาก แต่ก็ว่าไม่ใช่มันจะไม่มีนะฮะ ก็คือยังไงก็ตามก็อย่าไป เชื่อมั่นกับผลย้อนหลังมา 100% แต่เพียงแต่ว่าเราเองอ่ะเราก็รู้แล้วว่า เฮ้ย สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันเขาทำได้ดีแค่ไหน แต่โตไปเขาอาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะครับ ในอนาคตอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ อันนี้ก็ต้องพิจารณาดูอย่าแบบไป all in ทุ่มหมดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยที่ผมอยากจะให้ดูก็คือเรื่องของ drawdown ที่เกิดขึ้นจากตัวพอร์ตนะครับ ซึ่งอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้พูด เพราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะกลับเก็บมาพูดใน EP นี้ก็คือให้ดูที่นี่ครับ นี่คือตัวที่เราจะทำให้เรารู้ได้เยอะมากเลยนะครับว่าเขามีกลยุทธ์แบบไหนนะครับ ซึ่งคนที่ชื่อคุณโอลิเวียเนี่ย ผมชอบเขาในเรื่องของการที่เขาทำเป็นบวกหมดเลยนะ แต่เพียงแต่ว่าผมมีความสงสัยเหมือนกันครับว่าทำไมพอร์ตเขาถึงเวลาเขาดอดาวเนี่ยเขาถึงดอดาวได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนหลังไปหน่อย เออทำไมมันเนี่ยไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงย้อนได้ไม่เยอะนะครับ ได้ไหมได้อีกไหมขอเต็มๆได้ไหมเนี่ยนะโอเค เนี่ยครับจะเห็นว่าเขาจะมีความที่เวลาลงเนี่ยมันลงเยอะมากเลยครับ เราดูได้ชัดเจนเลยครับ มันเหมือนกับบอกอะไรเราไกลๆว่ากลยุทธ์ของเขาในการเทรดของเขาเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้พอร์ต draw down ได้สูงมากๆนะครับ แต่ตรงที่ draw down เยอะๆ ตรงเนี้ยเกิดจากตอนนั้นนะครับที่เป็นเรื่องของตลาดหุ้นตกทั่วโลกนะครับ แล้วก็ค่าเงินผันผวนแบบรุนแรงมากๆนะฮะซึ่งเขาก็ให้เหตุผลว่าด้วยเหตุนี้นะฮะมันก็เลยทำให้พอร์ตเขา draw down แบบสุดๆเลยนะครับ โดยเราดูง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเวลาเราเริ่มเนี่ยเราเริ่มต้นเนี่ยของอย่างของพอร์ตเราเองก็เหมือนกันนะฮะมันจะเริ่มต้นให้ที่ระดับที่ 10,000นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต่ำกว่า 10,000 ลงไปเนี่ยแสดงว่าเราขาดทุนแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสูงกว่า 10,000 เนี่ยก็คือเรากำไรนะครับ แต่ผมจะใช้วิธีนี้ในการที่จะดูว่าใครมี draw down ในการเทรดเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเรา draw down เยอะมากๆเนี่ยถ้าเรา มันจะมีเวลาเรา copy คนนะครับ มันจะมีให้เราตั้ง stop loss ได้ด้วย ซึ่งถ้า draw down มากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เรา cut loss ได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงย้อนไม่ได้มากนะ ผมอยากให้แบบย้อนให้ได้เยอะๆจังเลย เนี่ยไม่ย้อนไม่ มันย้อนไม่ได้เยอะๆนะครับ เอ๊ะทำไมมัน โอเคเราลองดู2 ปี เออ ได้แล้วได้แล้ว เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีความแบบ มันยังมีความแบบดอดาวแบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมดอดาวตึ้งดอดาวตึ้งดอดาวตึ้งอย่างเงี้ยเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ระบบแบบ double lot ในการเทรดนะครับเหมือน double lot ก็หมายความว่าเป็นแบบเป็น martingale หรือ anti martingale ที่เหมือนเวลาเราพลาดเนี่ยแล้วเราจะเบิ้ล lot เนี่ยแต่กราฟที่มันดูเนี่ยมันก็เห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับว่ามันแบบลงมาเยอะอะครับนะฮะผมดูแล้วก็รู้สึกว่าก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของคนที่ชื่อคุณโอลิเวียนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูของคนอื่นกันดีกว่านะครับ ลองหาคนที่แบบ peak ๆเลยก็ได้นะฮะอันนี้เป็นหน้าใหม่เนาะขอแบบสุดๆเลยเอา most copy ไปเลยแล้วกัน 12,000 ดูซิดูชาร์ตเขาครับใน 2 ปีนะครับ เนี่ยฮะเราก็จะเห็น draw down ได้ชัดนะครับ draw down เสร็จปุ๊บก็ขึ้นยังไงอย่างเงี้ยครับซึ่งของเขาอะกราฟมันก็จะแบบไม่ได้เป็นกราฟที่เหมือนกับขึ้นแล้วก็ลงแรงๆมากแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ลงแรงๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นค่อยๆเป็นฟันปลาฟันปลาเคลื่อนไปนะครับยกเว้นในช่วงของเดือนกุมภามีนานะครับที่ทำให้เขาพอร์ตลงมาได้ลึกขนาดนี้นะครับลองหาของคนอื่นดูนะครับลองดูคนนี้ก็ได้ครับนี่ฮะมันก็จะเป็น curve แบบนี้ครับ curve ค่อยๆลงค่อยๆไล่ขึ้นค่อยๆไล่ขึ้นค่อยๆไล่ขึ้นแล้วก็ตกบ้างนะครับแต่สุดท้ายมันก็กลับขึ้นไปได้สูงขึ้นนะครับผมลองดูให้ครับเนี่ยครับมันก็จะเริ่มตั้งแต่ 10,000 นะครับแต่นี้เราเซตค่าที่2 ปี 2 ปีนะครับลองดูครับถ้าสมมุติเราเซตค่าที่ 1 ปีบ้างล่ะนะครับมันก็มาเริ่มกันที่ 10,000 นะครับมันก็จะทำให้เราเห็นได้ชัดครับว่าระดับของผลตอบแทนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะมันมีขึ้นมีลงไหมซึ่งอันนี้มันก็ชัวร์เลยว่าเราบวกนะครับจากหมื่นมา 50,000 คนนี้ก็น่าจะบวกประมาณเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่หมื่นมา50,000หมื่นมา5,000เนี่ยก็1ปีก็ประมาณเกือบ 50% นะครับ เพราะว่าที่เราดูได้ก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โทษนะครับ ดูชาร์ตก่อน เนี่ยอันนี้คือมันบอกว่าเท่าไหร่1ปีนะครับ1ปีนั่นหมายความว่าตอนนี้ยังไม่ครบปีนะเพราะฉะนั้นเราเอาแค่ current year แล้วกันเนาะ นะครับ เราก็จะดูได้ครับว่าจริงๆแล้ว ถ้าสมมุติว่าใน 3 เดือนเนี่ยมันก็จะเซตให้ที่ 10,000 เลย ใน 3 เดือนเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ 10,000 ครับ ซึ่งตรงพอเขาจาก 10,000 มา 13,090 3,969 เนี่ยนั่นหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ 39%นั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้เราดูได้ง่ายขึ้นนะฮะว่า ผลตอบแทนใน 1 ปีของเขาอยู่ที่ ในปีนี้เขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ 1 ปีก็อยู่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าสมมุติ 2 ปีเนี่ยก็อยู่ประมาณ 60 69%นะครับ แล้วเราก็จะทำให้เราได้เห็น curve ต่างๆ ของสถานการณ์ของพอร์ตเขาเนี่ยในแต่ละเดือนแต่ละเดือนได้นะครับ อันนี้ผมก็ใช้วิธีในการแบบ พิจารณาเหมือนกันนะครับว่า พอร์ตเขามันมีความแบบหวือหวาไหมน่าตื่นเต้นหรือเปล่านะครับ แต่อย่างของคุณอิลิเวียเนี่ยก็แปลกๆนิดนึงครับว่ามันก็จะเป็น curve แบบ ชีพจรนะ ขึ้นขึ้นขึ้นลงหนักๆขึ้น ตืดๆแล้วก็ค่อยๆนิ่ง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 แล้วก็ลงหนักๆแล้วก็เด้งขึ้นครับผม แต่ก็ถือว่า เขาก็ยังได้ทำผลงานได้ดีเยี่ยมนะครับ เนี่ยครับ อย่างนอกจากนี้นะครับ เราสามารถที่จะ Copy เป็นแบบภาพรวมได้เลย เขาเรียกว่า Copy เป็น Folio ได้เลยนะครับ ก็โดยการเขาก็จะแบ่งกันครับว่าเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มๆครับ แบ่งเป็น Top Active Trader นะครับ เนี่ยเขาก็จะมีนโยบายของ Copy Portfolio Method อยู่นะครับ ซึ่ง อันนี้เขาก็จะดีไซน์มาให้เลยครับ เป็นเซตๆเลย มันก็เหมือนเวลาที่เราลงทุนกับกองทุนนะครับ กองทุนเขาก็จะ มี criteria หรือว่าพวก index fund ต่างๆเนี่ย มันก็จะมี index นะครับ มันก็จะมี criteria ของเขานะครับผม เนี่ยมันก็จะมีแบบเปอร์เซ็นต์ copy stop loss หรืออะไรต่างๆ ให้เราด้วยนะครับ ซึ่ง performance ของการที่เรา copy แบบเยอะๆเนี่ย ก็ไม่เลวเลยนะครับ เนี่ยครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็โอ้โหได้เยอะนะครับเนี่ย ในแต่ละปีนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีอย่างนี้ได้ด้วยครับผมเจอมันก็แปลกดีนะ เนี่ยอย่างแบบ เป็น Market Portfolio ไหมเป็นเกี่ยวกับ Digital Commerce เกี่ยวกับ Crypto ไหมหรือว่าเป็น Gaming Industry อย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกได้ครับ ซึ่งอย่างเงี้ยสมมติเราเป็น Gaming Industry เนี่ยเขาก็จะลงทุนนะครับ เนี่ย ในบริษัทเกมซึ่งแบบ สมมุติใครชอบเกมเนี่ย ก็ลองลงได้นะเพราะจริงๆเกมก็เป็นตลาดที่เติบโตได้ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ อันนี้นะครับคุณเจฟนะครับที่เรารีวิวไปเมื่อวานนี้ คนนี้ก็เป็นคนที่ถือว่าเป็น performance ดีแล้วก็มีคนติดตามเยอะนะครับ แต่ที่ผมไม่ได้ติดตามเขาเพราะว่าเขาลงทุนในหุ้นนะฮะผมอยากได้คนที่ช่วยผมเทรดในเรื่องของค่าเงินมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นผมเริ่มจะแบบอยากที่จะลงทุนในเรื่องของหุ้นอเมริกาหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมอาจจะให้คนที่ชื่อคุณเจฟเนี่ยเป็นคนลงทุนชื่อเจฟหรือเปล่านะครับลองดู นั่นแหละครับ ชื่อเจฟหรือเปล่าไม่นะไม่แน่ใจนะ แต่เขาก็เป็น top trader ครับ แต่น่าจะใช่ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ ลองดูนะครับเผื่อใครที่แบบชอบ Warren Buffett นะเขาก็มี Warren Buffett ที่เป็นแบบ ตาม Berkshire Hathaway นะครับ ซึ่งไอตัว Copy Portfolio เนี่ยมันก็จะเขาบอกว่า based on นะครับ เรื่องของ public SEC filing นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าBerkshire เปิดเผยว่าเขาถืออะไรเนี่ยไอทางพอร์ตเนี่ยก็จะซื้อตามเขานะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับ เพราะว่าทางคุณวอร์เรนเนี่ยเขาก็ มีการซื้อขายขายออกออกไปด้วยเนี่ยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าเรารอไอ้ทาง SEC filing อะไรเนี่ยมันออกมาเนี่ย มันจะทำให้เรา ซื้อขายช้าเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ลบบ้างบวกบ้างไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ผมก็ติงไว้นิดหนึ่งนะครับว่ากว่ามันจะออกมาเนี่ยเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว อันนี้ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสำหรับใครๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากที่จะลอง copy trade ดู เราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเอาเงินทุนของเรามา เงินทุนนะครับ ใช่ครับ แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะเอากำไรบางส่วนจากการที่เราเทรดเอง มานะครับ มาแบ่งให้กับคนอื่นได้ลองเทรดดูบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีการกระจายความเสี่ยงมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าการกระจายความเสี่ยงไปในตลาดที่เราไม่ถนัดเนี่ย เราอาจจะ หาคนที่ถนัด ในแต่ละการเทรดในแต่ละตลาดเนี่ยมาช่วยเราก็ได้นะครับ ซึ่งทางคนที่เขาเทรดเนี่ย คือเงื่อนไขของการที่เขาจะเป็นคนที่ ทำให้เราสามารถ copy trade ได้เนี่ย คือเขาก็ต้องลงเงินของเขานะครับ มันมีเงื่อนไขในการวางเงินนะครับ ซึ่งเงื่อนไขของการวางเงินต่างๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างทำให้เขา ก็ต้อง เขาเรียกไงนะ เขาก็ต้องลงทุนเงินของเขาไปด้วยนะฮะ แล้วก็พอ performance เขาดีเนี่ย เขาก็ได้รายได้จากการที่ให้คนอื่นติดตามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเขาสามารถทำ performance ได้ดียิ่งขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งสามารถทำให้ เขาสามารถทำเงินจากการที่คนอื่น copy เขาได้สูงขึ้นมากยิ่งขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราลองดูครับว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการเป็นคนที่ ให้คนอื่น copy เนี่ย เราจะต้อง มี performance เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมขอลองดูหน่อยนะครับ สมมติเรา copy paper นะ เนี่ยครับ get copy get paid นะครับ become a popular investor นะฮะ ลองคลิกเข้าไปดู นี่ครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะจอยได้นะครับ เพียงแต่ว่าในการจอยเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่ ซึ่งเงื่อนไขก็หมายความว่าเนี่ยนี่คือเงื่อนไขของการที่เรา จะได้รับนะครับเนี่ย300,000 กว่าดอลลาร์ 300,000 กว่าดอลลาร์เท่าไหร่ล่ะ 100,000 ก็คือ 100,000 ดอลลาร์คือ 3 ล้านนะฮะ 300,000 ดอลลาร์ก็เท่าไหร่ฮะ 100,000 3 ล้าน 300,000 ก็เท่าไหร่ 9 ล้านนะครับ 9 ล้านเนี่ยก็คือหมายความว่ามีคนติดตามหรือว่ามีคนที่เอาเงินมาติดตามเราเนี่ย 15 ล้านเหรียญ เราก็จะได้รับ 300,000 เหรียญต่อปี นะครับ ยิ่งเราทำได้สูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เราก็ยิ่ง เดี๋ยวเราลองดูครับ เนี่ยครับ เนี่ย อ๋อ เนี่ยครับผม จะ earn 2% ของ annual fee นะครับ อย่างเช่นมีคน copy 1,000 คนที่ copy เรานะครับ แล้วก็มีมูลค่าไอ้เงินเนี่ยที่ copy เราเนี่ยมากกว่า 10 ล้าน เราก็จะได้รับเงินนะครับ ต่อปีอยู่ที่ 200,000 เหรียญต่อปี นั่นก็คือเท่าไหร่ครับ 6 ล้านต่อปีนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินที่จำนวนไม่น้อยเลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีระดับขั้นครับ ในแต่ละระดับขั้นเนี่ย มันก็จะมี รายได้ต่อเดือนมาแบ่งมาให้เราด้วยครับเนี่ย ว่าเราถ้าเราอยู่ในขั้นแชมเปี้ยนเนี่ยเราก็ได้400 ดอลต่อเดือนนะ แต่ถ้าเราอยู่ในขั้น Elite เนี่ย เราก็จะได้ 1.5% หรือ 2% ของ AUM yearly OUA yearly AUM นะครับผม ซึ่งเราเองเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้อง มีเงินที่จะต้องเทรดอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมเขาไม่ได้ให้เราว่า เราไม่ต้องเทรดอะไร เราไม่ต้องเสี่ยงอะไร แล้วเราก็ได้ตังค์จากคนอื่นนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยเราก็ต้องมีเนี่ยครับ minimum average equity อยู่ที่ 1,000 เหรียญ หรือว่าถ้าสมมุติเราจะต้องเป็นระดับขั้นต่อไปก็ต้องมี 5,000 เหรียญ หรือว่า ถ้าจะไปขั้นสูงสุดเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องมี 50,000 เหรียญนะครับ แล้วก็มีขั้นต่ำของคนที่จะติดตามเราด้วย นะแล้วก็มีขั้นต่ำของ AUM ที่ติดตามเราด้วยนะครับ อย่างเงี้ยครับผม ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆคิดว่าฝีมือเราดีนะฮะ แล้วก็มี performance ที่ดีแล้วเราสามารถที่จะหาคนมาติดตามเราได้ เราก็เป็นการพิสูจน์ฝีมือของเราอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราฝีมือยิ่งดีมาก มีคนติดตามมากเงี้ย มันก็สมควรที่จะเราก็สมควรที่จะได้รับเงินไปนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ขอจบ เรื่องของการ copy trade นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเปิด พอร์ต etoro นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์นะฮะข้างล่างได้นะฮะ ซึ่งของผมเนี่ยก็ยังเหลือโควต้าอีก 9 คนในการแนะนำเพื่อนๆ มาเปิดกับทาง etoro นะ ซึ่ง เพื่อนๆที่ เข้ามาสมัครผ่านทางลิงก์ผมเนี่ยเขาก็จะ ได้เงิน 50 เหรียญในการ top up เข้าไปนะครับ อย่างสมมุติว่าเราเปิด Account เนี่ยเรามันวางเงิน ขั้นแรกเลยนะฮะมันจะวางเงินอยู่ 200 ดอลลาร์ ซึ่ง 200 ดอลลาร์มันก็คือ 6,000 บาทนะครับ แล้วพอสมัครผ่านลิงก์เนี่ยเราก็จะได้เพิ่มอีก 50 ดอลลาร์ ก็คือประมาณ 1,500 บาทนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ตและอยากที่จะเปิดพอร์ตเนี่ยก็ ช่วยสนับสนุนผมได้นะครับ โดยการคลิกผ่านลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม สวัสดีครับ